ปั่นไปข้างนอก
ไม่ต้องมองหรอกปั่นไม่เป็นไรมองทางนั่นแหละ
พ่อถ่ายไกลๆ
ปั่นไปถึงตุ้มไหลเลยเด้อ
มาปั่นมาครับ
แล้วเสียบปลั๊กกันเด้อ
ปั่นมาครับปั่นมาปั่นแรงๆไปเลย โอ้เก่งเว้ย โอ้
จึง
เอออ่ะปั่นเก่งปั่นไป ขี่ไปนอกบ้านไหม ไปนอกบ้านไหม อ่ะปั่นมาเลยปั่นมาหาพ่อ โอ้เก่งเว้ยเออขันเก่งเว้ย ปั่นมาเลย ปั่นมาเดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้ นั่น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  ออกมาไปเลยขี่ออกมา ทำไม
มันจะแล้ว
อ๋อตีเมื่อกี้ก็เข็นเอาวะ เออเข็นมา
ตรงนี้ตมันจะลม
เป็นไร เอาดึงดึงดึง
ไม่ไหว
โอ้ยนิ้วดึงไม่ไหว เอาพ่อช่วยดึง อ่ะ เอาบันที่นี่
อ่ะ
ปั่นมาเลยตามพ่อมาเลย ออกไหมปั่นได้ไหม ปั่นได้ไหม เออปั่นเก่งเว้ย โอ้ <laughs> ไปไปเว้ยเออเอาไปเลี้ยวไปกลับบ้านไปเลี้ยวเข้าบ้านไปเลย เออไปแล้วเลี้ยวมาทางนี้ไปเลย ไป มาบ้าน
จิ้ว
จะจิ้วจิ้วอะไรกระดักกระดามาขี่จักรยานเล่นอยู่มาขี่มา เร็วเร็วเร็ว เร็วป่าไหล
เดี๋ยวมันจะจี้จ้า เดี๋ยวมันจะจี้จ้า
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมันจะจี้จ้า
อ๋อมันติดหญ้าติดหญ้าติดหญ้า
จ้าที่น่า
อ้าวช่วยเอา เอาพ่อดึงช่วยเอา
เออจะไม่จี้จ้ากู